สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการปูกระเบื้องพื้น ว่าเขามีวิธีการในการปูหรือว่าเทคนิคในการปูกันอย่างไร เราก็จะไปดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายว่าเขามีวิธีการในการปูอย่างไร เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปู เราจะต้องทำการเคลียร์พื้นที่โดยการทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเราก็จะใช้ระดับน้ำในการวัดถ่ายเทระดับหรือว่าหาระดับภายในห้องนอนออกมายังห้องโถงห้องครัวนะครับ ระดับภายในบ้านจะต้องเท่ากัน หลังจากนั้นการปูกระเบื้องเราก็จะปูสูงจากพื้นขึ้นมาอยู่ประมาณ 5 เซนนะครับ ถ้าเราปูลักษณะของบางๆ ถ้าระดับพื้นไม่เท่ากัน การปูกระเบื้องก็จะยาก ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องปูอยู่ประมาณ 5 เซน ส่วนกระเบื้องที่ใช้ก็เป็นแกรนิโตทาร่ามาในแบรนด์ของโปรเซเลียนไทย หรือมาในตระกูลของกระเบื้องจีนนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ 60 คูณ 60 เมื่อเราทำการทราบขนาดของกระเบื้องแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการปูแถวแรกกันก่อนเลยนะครับ ส่วนของการปูกระเบื้องแถวแรกเราจำเป็นจะต้องหาแนวหาลายของกระเบื้อง โดยการวัดแล้วก็ดึงเชือกทั้งสองข้างนะครับ เท่ากันอยู่ขนาด 60 คูณ 60 กระเบื้องขนาด 60 คูณ 60 เราต้องนำมาคำนวณกับขนาดพื้นที่ภายในห้องที่จะทำการปู เราก็จะพยายามปัดเศษให้ลงข้างให้มากที่สุดนะครับ ให้ตัดได้น้อยที่สุด เพื่องานจะได้ออกมาดูดีและก็สวยงามด้วยนะครับ การปูกระเบื้องแถวแรกก็เปรียบเสมือนแถวเมนหลัก เราสามารถที่จะจ่ายหรือว่าปูไปยังจุดอื่นๆ ภายในบ้านภายในห้อง โดยที่ไม่ต้องไปหาระดับอีกนะครับ สามารถใช้ระดับหรือว่าแนวเดียวกันจากกระเบื้องแถวแรกตัวนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับ ส่วนปูนที่ใช้ในการปูก็เป็นปูนทรายผสมกับน้ำยากันซึม เพื่อป้องกันความชื้นขึ้นมาตามร่องของยาแนวหรือผิว หรือปูนทรายแห้งตัวนี้ ช่างชอบเรียกว่าปูนขุยหนูหรือปูนขุยมะพร้าว แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ปูนกาวทาที่แผ่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำการปู เมื่อเราทำการปูแถวที่หนึ่งเสร็จ พอเราจะเริ่มต้นแถวที่สองเราก็จะมาหาลายของกระเบื้อง หรือว่าแนวของกระเบื้องอีกทีหนึ่งโดยวัดขนาดออกมา 60 เซนแล้วก็ทำการดึงเชือก ดึงเชือกเสร็จทีนี้เราก็จะเริ่มต้นแถวที่2ต่อเลยนะครับ สำหรับการปูกระเบื้องนะครับ คู่มือเขาก็จะกำหนดมาว่าร่องห่างควรจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิล แต่ผมว่าตัวนี้จะขึ้นอยู่กับเจ้าของงานเป็นผู้กำหนดมากกว่า ว่าต้องการร่องชิดหรือร่องห่าง แต่สำหรับช่างหมูของเราก็สามารถที่จะจัดให้ได้ทั้งสองแบบ แต่การปูร่องห่างกับร่องชิดก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ข้อดีร่องชิดเราจะมองเห็นรอยต่อของกระเบื้องน้อย แล้วก็มองแล้วกลมกลืนเกิดความสวยงาม แต่ข้อเสียนะครับเมื่อปูชิดเกินไปกระเบื้องเกิดความร้อนกระเบื้องเขาก็จะเกิดการขยายตัวออกมา ถ้าเราปูชิดเขาขยายตัวออกมาไม่ได้ กระเบื้องก็จะแตกหรือว่าเกิดการระเบิดขึ้นมาได้นะครับ ส่วนสำหรับการปูนะครับก็จะเป็นเจ้าของงานและก็เจ้าของบ้านเป็นผู้เรียกนะครับ ว่าต้องการให้ปูแบบไหน ช่างหมูก็จัดให้ได้ เมื่อเราทำการปูห้องโถงเสร็จ ทีนี้เราก็จะไล่นะครับ ไล่แถวหรือว่าแนวเดียวกันออกมาจ่ายยังห้องครัว แต่เราก็จะปล่อยด้านข้างเอาไว้ก่อน เราจะเน้นตรงกลางออกมาก่อนนะครับ ด้านข้างเราถึงจะมาตัดหรือว่าเก็บงานทีหลัง ส่วนด้านข้างตัวนั้นแหละครับจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดในการปูกระเบื้อง เพราะว่าจะต้องเป็นการลักษณะของการตัดกระเบื้องใส่แต่ละจุดแต่ละแถวนะครับ เมื่อเราทำการปูจุดกึ่งกลางเสร็จทีนี้เราเอาไว้ก่อนด้านข้างถึงจะมาตัดทีหลัง ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่ง เป็นลักษณะของกระเบื้องแถวแรกที่เราทำการหาเอาไว้ แล้วก็ทำการปู ทีนี้เราก็จะมาหาแนวหรือว่าหาลายของกระเบื้องที่จะจ่ายไปยังห้องนอนทั้ง3ห้อง ก็ใช้กระเบื้องแถวแรกที่เราทำการหาเอาไว้ คือเราหาครั้งแรกก็คือจบ ก็ใช้แนวเดียวกัน หรือว่าระดับความสูงก็เท่ากันนะครับ เมื่อเราทำการไล่ปูกลางห้องให้เสร็จทุกห้อง ทีนี้ส่วนด้านข้างเราก็จะมาทำการเก็บงานอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำกระเบื้องมาทำการวัดขนาด แล้วก็ตัดก็จะต้องให้ได้ฉากแล้วก็ให้ลงตัว เวลาปูงานออกมาก็จะได้ดูดีแล้วก็สวย ตัวนี้แหละครับเป็นจุดที่ยากนิดนึง ช่างหมูก็ทำการวัด นะครับ ก็ วัดแล้วก็เพื่อที่จะทำการตัดส่วนมากแล้วก็จะใช้น้ำในการระบายความร้อนที่แผ่น นะครับ เพื่อไม่ให้กระเบื้องเกิดเป็นรอยฟันตั๊กแตนขึ้นมา เมื่อเราทำการตัดเสร็จก็นำมาทำการปู ก็ใช้ปูนซีเมนต์ทรายนำก่อน แล้วก็ใช้ปูนกาวทาที่แผ่น เมื่อทำการปูลักษณะของการเข้ามุมนะครับ จะต้องให้ลงตัวพอดีพอดีงานจะได้ออกมาดูดีแล้วก็สวยงาม ทีนี้เราไปดูอีกด้านข้างที่เราทำการปล่อยเอาไว้ ก็จะมาทำการนำกระเบื้องมาทำการวัดแต่ละแผ่น แล้วก็นำไปทำการตัดนะครับ การตัดเสร็จนะครับ จะต้องมีการเจีย ที่กระเบื้องลบรอยฟันปลาหรือว่าลบรอยฟันตั๊กแตนอีกทีหนึ่ง ถึงจะนำกระเบื้องไปทำการติดตั้งนะครับ ส่วนสำหรับข้อห้ามการใช้น้ำในการผสมปูนในการปูกระเบื้อง เขาก็ห้ามน้ำเป็นกรดเป็นด่างน้ำกร่อยพวกนี้ การที่จะใช้น้ำในการผสมปูนในการปูกระเบื้อง จะต้องเป็นน้ำสะอาดเท่านั้นในการนำมาผสมนะครับ ส่วนกระเบื้องที่ใช้ในการปูพื้นในวันนี้ก็จะเป็นแกนิโต้ทาร่ามาในแบรนด์ของโปรซิเลียนไทย ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ 60 คูณ 60 เซนติเมตร ความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.44 สีเบนอ่อนหรือสีลายหินอ่อนก็สวยงามอยู่นะครับ เมื่อเราทำการตัดเสร็จนะครับ เราจะนำไปปูแล้วก็ใช้ปูนกาวทาไปที่แผ่น การปูการเข้ามุมจะต้องให้ลงตัวพอดี การเคาะกระเบื้องบางที ถ้าเป็นช่างรุ่นใหม่เขาชอบใช้ค้อนยันในการตีในการเคาะ แต่สำหรับช่างรุ่นเก่าสังเกตดูนะครับ จะใช้ไม้หรือว่าด้ามค้อนในการเคาะส่วนมาก ก็การเคาะก็อย่าเคาะแรงนะครับ ถ้าเคาะแรงกระเบื้องเขาก็อาจจะแตกได้ เคาะเบาๆก็ให้อยู่ในระดับแนวเดียวกันกับแผ่น การใส่ปูนกาวก็เหมือนกันเราจะต้องใส่ให้เต็มแผ่น ถ้าเราใส่ไม่เต็มแผ่นกระเบื้องก็อาจจะเกิดการร่อนได้ หรือว่าส่วนมากแล้วถ้าเราใส่เฉพาะกลางแผ่นนะครับ แล้วก็ด้านข้างหรือว่ามุมของกระเบื้องก็จะเกิดการร่อนแล้วเกิดการเสียงดัง คล้ายๆกับเกือกม้าดัง เมื่อเราทำการตัดกระเบื้องใส่ตามซอกตามมุมเสร็จ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องทำความสะอาดแล้วก็เช็ดขี้ปูนหรือว่าแซะขี้ปูนออกแล้วก็จะทำการยาแนวต่อไปเลยนะครับ สำหรับการปูกระเบื้องพื้นของช่างหมูของเรานะครับ ผลงานออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ น่าจะถูกใจเจ้าของบ้านไม่มากก็น้อย การปูกระเบื้องเป็นลักษณะร่องชิด ร่องน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ผลงานออกมาก็ดูกลมกลืนลักษณะสวยงาม และลงตัวสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ